ยังไงครับหมอว่าน่าจะเป๊ะมาก
ค่ะก็เอนพยายามเอน
ใช่ไหมเป็นเก้าอี้แบบไหนนะครับ
เก้าอี้แบบนี่แหละค่ะที่หมอ
โอ้โหเป๊ะมากเลยถ้าดูจากประวัติเนี่ยพอเปิดสมุดปั๊บรู้เลยว่า คุณแม่นั่งเป๊ะมากอ่ะ
<laughs> พยายามเอนหลังบ่อยๆค่ะไม่ค่อยนั่งห่อตัว
เรียกว่าสม่ำเสมอมากเรียกว่าพอนึกอะไรไม่ออกก็กลับมานั่งเก้าอี้ตัวเดิมแล้วก็ถ้านอนก็นอนไปเลย
ใช่
งั้นต้องถามเพิ่มอีกนิดนึงครับว่าเวลาเล่นมือถือส่วนใหญ่เล่นตรงไหนครับที่นอนหรือเวลานั่ง
ก็ มือถือนี่บางทีนั่งแล้วก็วางบนโต๊ะค่ะไม่ได้ถือ
อ่า อ่า
แล้วก็เวลา
เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
นอนตะแคงก็นอนตะแคงเล่นนะคะ
ดีมาก เป๊ะมาก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนี้คุณแม่มีประวัติกดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เรียกว่าปวดประจำเดือนเนาะ แล้วก็หมอพิจารณาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คุณแม่ไม่ต้องฉีดยานะ
ค่ะ
ไม่ต้องฉีดยาที่หมอบอกว่าแนวโน้มอาจจะต้องฉีดยาสัปดาห์ละเข็มเนาะ เพราะว่าเหตุผลก็คือคุณแม่ทำทุกอย่างตามที่หมอบอกเป๊ะเลยทั้ง3ข้อ1ก็คือทำทุกอย่างช้าๆข้อ2ก็คือยืดยืดก็คือไม่ห่อตัวข้อ2ข้อเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทำได้ครบแล้วก็ดีมาก นะครับ เปิดสมุดก็รู้เลยเนี่ย
ค่ะ อยากรู้น้ำหนักน้องอะไว้ดูหน้า
ได้อันนี้หน้าตาดีนะไม่มีปากแหว่งเนาะอันนี้ก็ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
มาดูนิ้วครับ นิ้วเนี่ยอันนี้นิ้วเรียบร้อยดีนะ
ค่ะ
คุณแม่จะมีความเสี่ยงเรื่องของชายขอบรกก่อต่ำเรื่องเดียวนะครับนะเนี่ยที่หมอซาวแล้วเจอตรงนี้ซึ่งอันนี้ถ้าคุณแม่ก็ทำทุกอย่างอย่างที่บอกช้าๆไม่ห่อตัวอันนี้จบละ
ค่ะ
ที่เหลือเป็นหน้าที่ของรกถ้ารกขยับขึ้นก็ คลอดเองได้ถ้ารกไม่ขยับก็ ผ่าคลอด นะตามระเบียบ วันนี้น้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่762ครับ23สัปดาห์762เป็นน้ำหนัก คุณแม่ทายสิครับ คุณแม่น้ำหนักขึ้นมาแค่3โลนะครับตอนนี้น้องเขาอ้วนมาก
น้องอ้วนมาก
ใช่
7 โล7 ขีดกว่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแล้ววันนี้ต้องแค่540 660นี่คืออ้วน690ก็คืออ้วนมาก ตอนนี้ได้762เพราะฉะนั้น
อ๋อ
หมอจะย้ำครับว่าผลไม้ตอนนี้คุณแม่ปรับทุกอย่างได้ดีหมดแล้วเหลืออย่างเดียวคือบำรุงเยอะเกินผลไม้สำคัญที่สุดเลยกินให้น้อยลงครับพวกส้มกินได้แค่วันละลูกแตงโมกินได้แค่วันละ3ชิ้นเล็กๆที่เขาตัดแล้ว
ค่ะ ไป ค่ะ
นะครับน้ำมะพร้าวน้ำเต้าหู้ ไวตามิลแลคตาซอยทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ห้ามกินนะครับ โอเคไม่มีอะไรครับเพราะว่าของคนอื่นนะจะเลิกยากของคุณแม่เลิกง่ายเพราะคุณแม่เข้าใจหมอ
ค่ะ
โอเคครับ